สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงศ์ตะวันเทคโนโลยี Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับโครงงานอิเล็กทรอนิกส์ โครงงานสร้างเสียงออแกนด้วย IC 555 นะครับ ลักษณะการเชื่อมต่อของวงจรดังรูปนี้นะครับ โดยที่แบตเตอรี่ B1 9 โวลต์นะครับ เป็นถ่านไฟฉาย ครับ ไฟบวกนะครับ ต่อไปยังความต้านทาน R1 200 โอห์ม ปลายขาอุปกรณ์ของความต้านทาน R1 ต่อไปยังขา 7 ของ IC 55 นะครับ แล้วก็จุดร่วมเดียวกันระหว่างขา 7 แล้วก็ปลายขาอุปกรณ์ R1 ต่อไปยัง R4 50 โอห์มนะครับ ขา 4 ขา 8 ของ IC 555 ต่อไปยังไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ขา 1 ของ IC 55 ต่อลงขั้วลบของ แบตเตอรี่นะครับ ขา 2 กับขา 6 ต่อถึงกันนะครับจำถึงกัน แล้วก็จุดร่วมระหว่างขา 2 และขา 6 ต่อไปยัง capacitor C1 0.1 ไมโครฟารัดนะครับ ถ้าเป็น PF ก็คือ 104 พิโกฟารัดนะครับ เบอร์บนตัวอุปกรณ์ก็คือ 104 PF นะครับ ตรงนี้ก็แปลงเป็นไมโครฟารัดก็คือ 0.1 ไมโครฟารัดปลายขาอุปกรณ์ C1 จะต่อยังขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟนะครับ จุดร่วมระหว่างขา 2 ขา 6 แล้วก็ C1 จะต่อไปยัง เส้นลวดนะครับ A และ A1 แล้วก็ A2 นะครับ ขา 3 นะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณ output นะครับ ก็จะต่อไปยังความต้านทาน R2 100 โอห์ม ต่อไปยังขา B ขาเบสของทรานซิสเตอร์ Q1 2N 3904 ซึ่งเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด NPN สังเกตที่ลูกศรออกชี้ออกนะครับ ขา emitter ของ Q1 จะต่อไปยังขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ขา C ของทรานซิสเตอร์ Q1 จะต่อไปยังขั้วลบของ SP1 ลำโพง impedance 8 โอห์มนะครับ ปลายขาอุปกรณ์ของ SP1 คือลำโพงก็คือขั้วบวกต่อไปยังความต้านทาน R3 10 โอห์ม ปลายขาอุปกรณ์ R3 ต่อไปยังไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็ควรระวังในการเชื่อมต่อของอุปกรณ์นะครับ คือทรานซิสเตอร์ Q1 การเรียงขาอุปกรณ์คือ EBC นะครับ ขากลางก็คือขา B นะครับ ขา C ริมขวาสุดก็คือขา C นะครับ คือที่ต่อกับขั้วลบของ SP1 ลำโพง ขา E คือ emitter นะครับ ก็คือต่อลงขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟนะครับ R5 นะครับ ก็คือเราจะใช้ R5 R6 R7 R8 R9 R10 R11 R12 นะครับ มีทั้งหมด 8 ตัวนะครับ โดยเรียงลำดับดังนี้นะครับ R5 ก็คือตัวแรกนะครับ ก็คือ ตัวที่ 8 นะครับ จุดที่ 8 ก็คือ 5.6 K โอห์ม R6 7.5 K โอห์ม R7 10 K โอห์ม R8 15 K โอห์ม R9 33 K โอห์ม R10 50 K โอห์ม R11 68 K โอห์ม R12 120 K โอห์ม จะเรียงจาก R5 จนถึง R12 นะครับ โดยเราจะเรียงตามลำดับก็คือจากค่าน้อยนะครับ ความต้านทานค่าน้อยไปถึงค่าความต้านทานค่ามากนะครับ มีทั้งหมด 8 ตัว ซึ่งจะเกิด ความถี่เสียงแตกต่างกันไปนะครับ เมื่อเราทดลองเราจะทราบว่าจะเป็น ลักษณะเสียงเช่นใดโดยค่าความต้านทานแต่ละตัวจะ เปล่งเสียงออกมาจะมีความแตกต่างกันออกทางลำโพง SP1 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการเชื่อมต่อของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนแผงโฟโตบอร์ดครับ เรามาดูการเชื่อมต่อของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนแผงโฟโตบอร์ดนะครับ เริ่มจากแบตเตอรี่แหล่งจ่ายไฟเป็นแบบถ่านไฟฉาย 9 โวลต์นะครับขั้วลบต่อไปยัง จุดร่วมที่เป็น ไฟลบนะครับ จนแผงวงจรก็คือยาวถึงกันหมดนะครับ ไฟบวกก็คือ ต่อไปยังจุดที่เป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้ผมใช้เส้นในนะครับรูในนะครับ ยาวถึงกันหมดนะครับ เป็นรูในเป็นไฟบวกทั้งหมด ส่วนรูบน ไม่ได้ต่อนะครับ จุดที่เป็นเส้นสีแดงนี้ไม่ได้ต่อรูบนนะครับ ต่อรูในนะครับ ซึ่งไฟก็จะไม่วิ่งไปแถวบนนะครับ วิ่งเฉพาะแถวในนะครับ เรามาดูที่ค่าความต้านทาน R1 200 โอห์มนะครับ ก็คือ 200 โอห์ม 200 โอห์มคือตัวนี้นะครับ ประกอบไปด้วยสีแดงดำน้ำตาลนะครับ ต่อไปยังไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟก็คือเส้นใน นะครับ แล้วก็ขา 4 ขา 8 ของ IC 55 ต่อถึงกันนะครับ โดยผมจะใช้ jumper ที่เป็นสีส้มนะครับ ขา 4 ก็คือริมขวาสุดด้านล่างนะครับ ต่อไปยัง ขาแรกริมซ้ายสุดด้านบนนะครับ คือขา 8 แล้วทั้งคู่นะครับ ต่อด้วย ที่เป็น jumper สีเทานะครับ สีเทาตัวนี้ต่อไปยัง ไฟบวกนะครับ ต่อไปยังไฟบวกก็คือจุดร่วมที่เป็นเส้นสีแดงนี้นะครับ ต่อไปยังไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ขา 3 ของ IC55 นะครับ ก็คือสัญญาณ output ออกไป เราจะต่อไปยัง ความต้านทาน R2 100 โอห์มนะครับ 100 โอห์มก็คือน้ำตาลดำน้ำตาลนะครับ ปลายขาอุปกรณ์ของความต้านทาน R2 ต่อไปยังขา B ขาเบสของทรานซิสเตอร์ Q1 2N3904 ซึ่งเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด NPN นะครับ ก็คือเข้าขากลางนะครับ เข้าขากลางของทรานซิสเตอร์ Q1 2N3904 ขา emitter คือริมซ้ายสุดนะครับ เราต่อมายังขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟ นะครับ ขา 3 ก็คือริมขวาสุดของทรานซิสเตอร์ Q1 นะครับจะต่อไปยังขั้วลำโพงที่เป็นขั้วลบนะครับ ก็คือสายไฟที่เป็นสีเขียว สายไฟ บวกนะครับ ก็คือขั้วบวกของลำโพง SP1 ซึ่งมีอิมพีแดนซ์8 โอห์มนะครับ ต่อไปยังความต้านทาน R3 10 โอห์ม 10 โอห์มก็คือน้ำตาลดำๆนะครับ ปลายขาอุปกรณ์ R3 ต่อไปยังไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็คือเส้นในนะครับ ต่อถึงกันยาวหมดเลยนะครับ คือเส้นในนี้นะครับ ขา1ของ IC55 นะครับ ริมซ้ายสุดก็ต่อลงขั้วลบของแบตเตอรี่แหล่งจ่ายไฟนะครับ ขา 2 ขา 6 ต่อถึงกันนะครับโดยเราจะใช้ jumper ที่เป็นสีเหลืองนะครับขา 2 ก็คือขาลำดับที่ 2 ต่อจากซ้ายสุดนะครับ ต่อไปยังขา 6 ก็คือแถวบนนะครับ ก็คือ jumper จุดที่สีเหลืองนะครับ จุดร่วมระหว่างขา 2 ขา 6 ต่อไปยัง capacitor C1 นะครับเซรามิกนะครับชนิดเซรามิกเบอร์ 104 พิโกฟารัดนะครับต่อยังขั้วลบของแหล่งจ่ายไฟนะครับ ตอนนี้ไม่มีขั้วนะครับต่อ ขาไหนก็ได้สลับกันก็ได้นะครับ แล้วก็จุดร่วมที่เป็น ขา 2 ขา 6 ที่ต่อจำถึงกันก็คือเราจะใช้ jumper ที่ นะครับจ้ำมา แล้วก็จ้ำมายังเส้นตำแหน่งเส้นสีเทามันลงด้านนอกนะครับตรงนี้ จะคนละเส้นกับไฟลบนะครับ ไฟจะไม่มานะครับไฟลบตรงนี้ก็ด้านนอกก็จะเป็น jumper ที่เป็นเส้นสีน้ำเงินนี้ก็จะเป็น สำหรับต่อไปยังขา 2 แล้วก็ขา 6 นะครับ ความต้านทาน R5 จนถึง R12 นะครับโดยที่ R5 ก็คือ 5.6 K โอห์ม 5.6 K โอห์ม ก็คือเขียวน้ำเงินแดงนะครับ R6 7.5 K โอห์ม 7.5 K โอห์มก็คือม่วง เขียวแดงนะครับ R7 10 K โอห์มน้ำตาลดำแดง R8 15 K โอห์มนะครับน้ำตาล เขียวแดง R9 33 K โอห์มก็ส้มส้มส้มนะครับ R10 50 K โอห์มก็คือ เขียวดำส้มนะครับ R11 68 K โอห์มก็คือ เทาขาวส้มนะครับ R12 ก็คือตัวสุดท้ายนะครับ 120 K โอห์มก็คือน้ำตาลดำส้มนะครับตรงนี้ น้ำตาลดำเหลืองนะครับน้ำตาลดำเหลืองนะครับจะมีทั้งหมด8ตัวนะครับ ก็ทำการเชื่อมต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ทดลองว่าฟังเสียงโครงงานสร้างเสียงออแกนด้วย IC55 จะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ ตอนนี้ต่อแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะทดลองนะครับโดยจะเริ่มแตะที่ความต้านทานตัวที่1นะครับอันนี้คือลำดับที่1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็คือจะแทนด้วยลองแตะดูก่อนนะครับที่ความต้านทานตัวแรก จะดังแบบนี้นะครับ ลองย้ายไปตัวที่2ครับ ย้ายไปตัวที่3 4 5 6 7 8จะพบว่าความต้านทานนะครับก็คือ R1 นะครับก็คือความต้านทานลำดับที่ R12 นะครับก็คือ 120K ยิ่งค่าความต้านทานสูงเท่าไหร่เสียงก็จะต่ำนะครับ โดยแทนถ้าเป็นโน้ตก็คือเสียงโดนะครับโดเร มีฟา ซอนลาซี โดนะครับลักษณะเสียงก็เป็นแบบนี้โดยที่ค่าความต้านทาน แต่ละตัวจะแทนด้วยโน้ตเสียงนะครับถ้าความต้านทานมาก นะครับก็จะทำให้ได้เสียงต่ำนะครับความต้านทานน้อยก็จะทำให้ได้เสียงสูงนะครับ แล้วเรามาดู ยกตัวอย่างการเล่นออแกนนะครับ ตัวอย่างเพลง Happy Birthday นะครับก็คือ ผมจะแทนลำดับที่ของความต้านทานนะครับ1ก็คือหมายเลข1คือ R12 ก็คือ R ที่มีความต้านทานมากสุดนะครับก็คือ 120K โอห์มเรียงลำดับลงมาตั้งแต่ R12 จนถึง R5 นะครับความต้านทานก็ตอบเมื่อเสร็จแล้วนะครับเราจะมาดูเพลงตัวอย่าง Happy Birthday นะครับก็คือ1ถึง8 1 ก็คือความต้านทาน R12 2 ก็คือความต้านทาน R11 จนถึง 8 ก็คือความต้านทาน R5 นะครับ เราเพลง Happy Birthday ก็คือเราจะ แตะที่เส้นลวดนะครับโดยเอา A1 หรือ A2 ก็ได้นะครับที่มาจากขา 2 หรือขา 6 ของ IC 55 นะครับเรามาแตะที่ตำแหน่ง 112143 นะครับ 112154 118443 286454 นะครับก็จะได้เป็นคีย์เพลงโน้ตของ Happy Birthday นะครับเดี๋ยวเราจะทดลองกันนะครับ ตอนนี้เราจะมาลองแตะกันนะครับอันนี้คือลำดับที่ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆจนถึงลำดับที่ 8 นะครับ เราจะลองแตะเพลง Happy Birthday นะครับลองผมจะแตะตามตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ 1 1 2 1 4 3 1 1 2 1 5 4 1 1 8 4 4 3 2 8 6 4 5 4ลักษณะก็เป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเราสามารถประยุกต์ใช้ในวงจรโครงงานสร้างเสียงออแกนด้วย C55 นะครับ โดยใช้ความต้านทาน โดยที่ค่าความต้านทานสูงจะได้เสียงต่ำ ความต้านทาน น้อยก็จะได้เสียงสูงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นลวดนะครับ ที่จะไปแตะสัมผัสกับ ความต้านทานแต่ละตัวตั้งแต่ R1 ถึง R8 เราสามารถประยุกต์ใช้นะครับ โดย นำไปต่อเป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับก็ได้นะครับ ในการ เชื่อมต่อ อย่างเช่นสวิตช์ก็ต้องมี 8 ตัวนะครับ แทนแต่ละโน้ตในการควบคุมของความต้านทานแต่ละตัวนะครับ ก็สามารถนำความรู้ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้นะครับนำไปทดลองให้กับน้องๆหนูๆได้เรียนรู้วงจรอิเล็กทรอนิกส์อย่างง่ายๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ ต่อเพื่อนสมาชิกและผู้สนใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe กระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ